เฮ้ยเฮ้ยมีข่าวอดีตอนาตกรรมเกิดขึ้นดูสิมีคนโทรที่ไหนก็ไม่รู้มาฆ่าคนเนี่ย ก็กูไง เจ้าอาเจ้าอาไง ใครวะเฮ้ยดูสิ เฮ้ย ไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะตอนถ่าย action ตัดท้ายได้เลย ฟิง ได้โอเค ฉันน่ะต้องเป็นคนเก่งให้ได้ อ้ารถไฟไหม้อ้า อ้า อ้าเอา อันนี้มันของจริงนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับไฟดับไฟดับไฟ stop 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 ดับไฟเอาไม่ใช่ไม่ใช่ ทำผิดเว้ย stop stop no นี่ and if มันไหม้อ่ะ มันไหม้ทำเพื่อ แล้วก็ เป็นไปตามคิดทุกอย่างหายไป จะตัวดำดู อืม ลายตัวดำนี่เหรอเดี๋ยวหมอเช็คให้นะ เดี๋ยว หมอจะฉีดยาให้นะ นายยา นี่ไง อ้า มันทะลุหลังหมอมาเลยเอ้าเดี๋ยวกล้อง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 ผิดกล้องผิดอ้า โอเค กล้องผิด มาโอ้ย แล้วมึงทำไมมึงต้องไปเกาะอยู่ตรงนั้นด้วยไอ้หมอ ดูนะ นี่คือเข็มพิเศษ นี่ นี่ ทำให้แกหายได้เลยเหรอครับ ได้ดีเลยอ่ะ ดีมากเลย ดีมากนั่นล่ะ มันก็ดีอยู่แต่ว่า มันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่า เออนี่ปืนปลอมนะฮะผมเอามาเล่นเฉยๆฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอาไหม action โอเค โอ้ ตาย นั่นคืออาที่คือคนเก่งที่สุดในประเทศนี้แหละ ผิดและอีหนู มึงผิดและมึงจำค้อนทอได้ไหม กูนี่แหละคือ คอย เออ เออโอ้ยโอ้ยกล้องพังหมดแล้วเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย ขอเล่นหน่อยเอาไหม action ไป ขอเล่นด้วย เล่นด้วยอะไรมึงเป็นคนถ่ายหนังอะ เอาไปกิน อ้า นี่คือเรื่องจริงนะ จะเป็นหาทำกันเหรอตายดีกว่า บาย action.